สวัสดีค่ะ ทีนี้เราจะมาหาปริมาตรอีกหนึ่งวิธีนะคะ นั่นก็คือวิธีวงแหวนนะคะ หรือว่า Washer method นะคะ ทีนี้มาดูนะก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูบริเวณก่อนที่เราจะมาหมุนนะคะ พิจารณาปริมาตรของรูปทรงนะคะ ที่เกิดจากการหมุนบริเวณที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง y เท่ากับ fx คือเส้นนี้นะคะ แล้วก็ y เท่ากับ gx คือเส้นข้างล่าง ขอบเขตนะคะ จาก x เท่ากับ a ถึง x เท่ากับ b นะคะอ่าเราก็จะเอาบริเวณนี้ค่ะ ที่แรงเงานะคะ หมุนรอบเส้นตรง y เท่ากับ k เส้นนี้นะคะ หมุนรอบเส้นนี้อ่าโดยที่ทั้งฟังก์ชัน f นะคะ แล้วก็ฟังก์ชัน g เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องในช่วงปิด a ถึง b นะคะ โดยที่ f มากกว่า g แล้วก็มากกว่า k ก็คือแกนที่หมุนนะคะ ทีนี้พิจารณาถ้าเกิดว่าพื้นที่ที่เราเอามาหมุนนะคะ มันก็คือจะเป็นลักษณะที่มันมีช่องว่างนะคะ กับแกนที่หมุนถูกไหม เพราะฉะนั้นลักษณะหมุนแล้วเนี่ย มันจะเป็นลักษณะกลวงนะคะ ทีนี้ครูก็ตัดส่วนหนึ่งแล้วเอามาพิจารณานะคะ เพราะฉะนั้นจากตรงส่วนนี้ครูตัดมา หน้าตัดยังเป็นวงกลมอยู่นะคะ แต่จะมีส่วนที่กลวงข้างใน ส่วนที่กลวงข้างในนะคะ เพราะฉะนั้นเราเขาก็เลยเรียกเป็นปริมาตรโดยวิธีวงแหวนนะคะ ก็คือว่าก็จะมีส่วนปริมาตรก็คือจากบริเวณรอบนี้นะเพราะฉะนั้นถามว่าปริมาตรชิ้นเนี้ยค่ะ มีปริมาตรเท่าไหร่ มันก็คือเท่ากับพื้นที่หน้าตัดแล้วคูณด้วยความหนานะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าครูให้ชิ้นเนี้ยเป็นชิ้นที่ i อ่าเพราะฉะนั้นชิ้นที่ i ปุ๊บปริมาตรของชิ้นที่ i นะคะ ก็จะเท่ากับพื้นที่หน้าตัดแล้วคูณด้วยความหนานะคะ ทีนี้พื้นที่หน้าตัดเกิดจากอะไร พื้นที่หน้าตัดก็คือเป็นวงกลม ถูกไหมคะอ่าวงกลม แล้วก็ถ้าเราจะหาที่เป็นวงแหวนก็คือเราจะหาพื้นที่ของส่วนนอก ทั้งหมดนี้ก่อนเท่ากับเท่าไหร่ แล้วเราก็จะมาลบออกด้วยส่วนใน เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้พื้นที่อ่าส่วนตรงนี้อ่านะคะ เพราะฉะนั้นข้างนอกพื้นที่มีเท่ากับเท่าไหร่ นั่นก็คือว่าถ้าดูจากตรงนี้นะคะ รัศมีอันนี้คือ fxi ใช่ไหมอ่าแล้วก็ความสูงตรงนี้ก็คือ g ที่ xi ทีนี้ถ้าเกิดว่าย้อนกลับมาที่รูปนะคะ รัศมีก็คือว่าจากแกนที่หมุนมาถึงตรงนี้อ่าเพราะนั้นเกิดจากอะไร ก็เกิดจาก fx แล้วลบด้วย k นะคะ แล้วส่วนนี้ล่ะ อ่า ส่วนนี้นะคะ อ่า ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ gx แล้วลบออกด้วย k นะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่หน้าตัดของเรานะคะ ก็จะเท่ากับเหมือนรัศมีวงนอก ก็คือ f ที่ xi ลบ k ทั้งหมดกำลังสอง ลบรัศมีวงใน g ที่ xi ลบ k ทั้งหมดกำลังสอง แล้วคูณด้วยความหนาสมมุติให้เป็นเดลต้า xi นะคะ ทำนองเดียวกัน ถ้าเราซัมรวมทั้งหมด ตรงนี้ก็เลยได้มาเป็นปริมาตรก็คือ v นั่นเองนะคะ เพราะนั้นก็คือเท่ากับการอินทิเกรตนะคะ พาย อ่า ได้พาย เสร็จแล้วอินทิเกรตขอบเขตจากไหน ซ้ายสุดของบริเวณ มาถึงอะไรคะ ขวาสุดของบริเวณก็คือ a ถึง b นะคะ แล้วอินทิเกรตอะไรก็คือเป็น fx ลบ k กำลังสอง ลบด้วย gx ลบ k กำลังสองนะคะ ทีนี้ถ้ากรณีที่ k ตัวนี้นะคะ เท่ากับศูนย์ อ่า นั่นก็คือมันก็คือแกน x นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้เราจะหมุนเฉพาะแกน x เพราะนั้นสูตรใหม่ของเราก็คือว่ากรณีที่ k เท่ากับศูนย์นะคะ ปริมาตรของเรา v จะเท่ากับ pi อินทิเกรตจาก a ถึง b คูณด้วย fx ทั้งหมดกำลังสอง แล้วลบด้วย gx ทั้งหมดกำลังสอง อินทิเกรตเทียบ x นะคะ อ่า ทีนี้เราก็คือหมุนรอบแกน x นะคะ หมุนรอบแกน x ก็คือ k มันก็เลยเท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะ อ่า เราก็เลยได้สูตรใหม่ สูตรนี้มา อ่า ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างนะคะ อ่า ตัวอย่างแรก จงหาปริมาตรของรูปทรงที่เกิดจากการหมุนนะคะ บริเวณเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองบวกสอง y เท่ากับ x บวกหนึ่ง x เท่ากับศูนย์ และ x เท่ากับหนึ่ง รอบแกน x นะคะ อ่า เส้นนี้ อันนี้มันก็คือ y ลบสอง เท่ากับ x กำลังสอง นั่นเอง ใช่ไหมคะ แสดงว่าเป็นพาราโบลาหงาย จุดยอดอยู่ที่ ศูนย์ สอง ใช่ไหมคะ อ่า อ่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง อ่ะ เพราะนั้นเป็นพาราโบลาหงาย จุดยอดอยู่ที่ ศูนย์ สอง อ่ะ เขียนกำกับไว้นี่คือ y เท่ากับ x กำลังสองบวกสอง อันนี้ตรงนี้ที่สองเนาะ นะคะ แล้วก็มีเส้น y เท่ากับ x บวกหนึ่ง อันนี้เส้นตรงเลย x ศูนย์ y หนึ่ง อันนี้อยู่นี่ใช่ไหม อ่า y หนึ่ง กับถ้าเกิดว่า y ศูนย์ ได้ x ลบหนึ่ง อ่า เพราะฉะนั้นก็จุดตัดแกน x แกน y เอาลากเส้น อ่า เส้นนี้คือ y เท่ากับ x บวกหนึ่ง นะคะ เสร็จแล้วขอบเขตเขาบอกว่าไง x เท่ากับศูนย์ อ่า x เท่ากับศูนย์ นี่ x เท่ากับศูนย์ก็คือแกน y แล้วก็ x เท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะ อ่า ทางนี้หนึ่งอยู่นี่ เพราะฉะนั้นบริเวณที่จะเอามาหมุนนะคะ ก็คือแรงเงาส่วนนี้ หมุนรอบแกน x นี่หมุนรอบแกน x นะคะ อ่า จะเห็นว่าบริเวณค่ะที่เราจะหมุนเนี่ย มันมีช่องว่างใช่ไหมนะคะ มันมีช่องว่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยหมุนแล้วมันเลยกลวงนะคะ หมุนแล้วเลยกลวง ถ้ากรณีของดิสเนี่ย นั่นก็คือว่าบริเวณที่หมุนเนี่ย มันจะแนบกับแกนที่หมุน เพราะนั้นอันนั้นหมุนแล้วตันนะคะ ทีนี้อันนี้หมุนแล้วกลวงก็คือสูตรของเรานะคะ อ่า ตามเมื่อกี้ v จะเท่ากับนะคะ ดูง่ายๆเลย fx ก็คือเส้นบน และเส้นบนของบริเวณกำลังสองลบด้วยเส้นล่างกำลังสองนะคะ แล้วขอบเขตก็คือขอบเขตของบริเวณที่เราจะหมุนซ้ายสุดคืออะไร ขวาสุดคืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งอินทิเกรตปริมาตร v ของเราจะเท่ากับ พาย นะคะ อินทิเกรตขอบเขตจากไหน ศูนย์ตัวนี้มาหาอะไรคะ มาหาหนึ่งอ่า นั้นศูนย์ถึงหนึ่ง เสร็จแล้วเส้นไหนตั้งก่อนเส้นบนกำลังสองแทนด้วย x กำลังสองบวกสองทั้งหมดกำลังสองลบด้วยเส้นล่างเส้นนี้ นั่นก็คือแทนได้ด้วย x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองปิดอินทิเกรตเทียบ x นี่เองนะคะ ปริมาตรอ่ะเสร็จแล้วเราก็อินทิเกรตใช่ไหมคะอ่ะก่อนอินทิเกรตอ่ะเราอาจจะต้องกระจายกำลังสองก่อนเนาะอันนี้ก็ได้เป็น x กำลังสี่บวกสอง x กำลังสองบวกสี่ลบกับอันนี้คือ x กำลังสองบวกสอง x บวกหนึ่งเห็นไหมอินทิเกรตเทียบ x อ่ะแล้วก็จะรวมเทอมก่อนก็ได้ ก็จะมี x กำลังสี่นะคะ สอง x กำลังสองมาลบกับตัวนี้เลยเหลือบวก x กำลังสอง แล้วก็ลบ สอง x บวก สี่ ลบกับ หนึ่ง เลยเป็นบวก สาม นะคะ อ่า แล้วก็อินทิเกรตได้ x กำลัง ห้า ส่วน ห้า บวก x กำลัง สาม ส่วน สาม ลบ สอง x กำลัง สอง ส่วน สอง บวก สาม x ขอบเขตจาก ศูนย์ ถึง หนึ่ง อ่า แทนค่าดูนะคะ สุดท้ายก็คือได้ สิบหก ส่วน ห้า พายลูกบาศก์หน่วยนะคะ อ่า นี่ก็คือปริมาตรนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือขอบเขตของบริเวณนะคะ มันจบที่ไหน อ่า ถึงที่ไหน เสร็จแล้วก็ง่ายๆค่ะ ดูเลย ไอ้เส้นบนของบริเวณนะคะ เป็นอะไร เราก็จะมายกกำลังสอง ลบกับเส้นล่างคืออะไรนะคะ ก็มายกกำลังสองด้วยนะคะ นั่นเอง อ่ะ ทีนี้ถัดมา y เท่ากับ square root สอง x นะคะ ขอบเขต x เท่ากับ สอง ถึง แปด แล้วก็มี y เท่ากับ สอง ด้วยนะ หมุนรอบแกน x อ่า ทีนี้ดูรูปก่อนเนาะ y เท่ากับ เอ่อ square root สอง x นะคะ ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของพาราโบลานะคะ อ่า x เท่ากับ สอง อ่า สี่ หก อ่ะ แปด อยู่นี่ แล้วทีนี้มี y เท่ากับ สอง ด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าตรงที่ x เป็น สอง เนี่ยนะคะ ที่ x เป็น สอง มันเป็น square root ของ สี่ ใช่ไหม อ่า เพราะฉะนั้นก็ได้ y เท่ากับอะไรเลย สอง เพราะฉะนั้นตรงจุดจุดนี้ y เท่ากับ สอง ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบริเวณที่เราจะหมุน อ่า รอบแกน x ก็จะแรงเงาแค่ตรงนี้นะ มีช่องว่าง อ่า หมุนรอบแกน x นะคะ มีช่องว่าง ระหว่างพื้นที่กับแกนที่หมุน เพราะนั้นหมุนแล้วก็จะกลวง อ่า เพราะฉะนั้นอันดับถัดมาเราดูอะไรคะ ขอบเขตซ้ายสุดของบริเวณ นั่นคือ x เท่ากับอะไรเลย สอง ทราบแล้ว ขวาสุดของบริเวณ ทราบแล้ว x คืออะไร แปด ขอบเขตทราบแล้ว ส่วนเส้นบนทราบไหมคะ ทราบ แล้วก็ไปยกกำลังสองตั้ง แล้วก็ลบด้วยเส้นล่าง อ่า ยกกำลังสอง ซึ่งเส้นล่างก็คืออะไรคะ y เท่ากับ สอง นั่นเอง ใช่ไหม อ่ะ ครูขีดเส้นให้ดูอีกอันก็ได้ เนี่ย เส้นเนี้ย อันนี้คือ y เท่ากับสอง อ่า เพราะฉะนั้น v ค่ะ เท่ากับ pi integrate จาก สอง ถึง แปด เส้นบนคือแทนได้ด้วย square root สอง x ทั้งหมดกำลังสอง ลบด้วยเส้นล่างก็คือ สอง กำลังสอง ปิด integrate เทียบ x ง่ายไหมทีนี้ อ่า แล้วเราก็ยกกำลังสองของอันนี้ก่อนใช่ไหม ก็กลายเป็น สอง x ลบ สี่ dx อ่ะ แล้วก็ integrate ได้ สอง x กำลังสองส่วนสอง ลบ สี่ x จาก สอง ถึง แปด นะ แทนค่าสุดท้ายอันนี้ได้ สามสิบหก พายค่ะ ลูกบาศก์ ลูกบาศก์หน่วย นะคะ ถัดมา จงหาปริมาตรนะคะ ของรูปทรงที่เกิดจากการหมุนบริเวณที่ปิดล้อมด้วย y บวก x กำลังสองเท่ากับสาม x บวก y เท่ากับสาม อืม อันนี้เดาได้ว่าอันนี้ต้องเป็นพาราโบลา ส่วนอันนี้เป็นอะไรคะ เส้นตรงใช่ไหมนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าดูรูปสมการอาจจะนั่นบอกไม่บอกไม่ได้ใช่ไหมว่า เออ จุดยอดอยู่ที่ไหนนะคะ อันนี้เราก็ย้ายเลย ย้ายลบ เอ่อ สามมาทางซ้าย แล้วก็ย้าย x กำลังสอง อันนี้เห็นรูปไหม แสดงว่าอันนี้เป็นพาราโบลาอะไร คว่ำนะคะ จุดยอดอยู่ที่ ศูนย์ สามอ่า อันนี้คือ y เท่ากับ ครูเขียน y เท่ากับเลยเนาะ สาม ลบ x กำลังสอง อันเดียวกันนะ เห็นไหม ครูแค่ย้าย x กำลังสองมาด้านขวานะคะ เสร็จแล้วก็ y x บวก y เท่ากับสาม ใช่ไหม นะคะ อ่า เดี๋ยวเขียน ค่อยเขียนกำกับใหม่ x ศูนย์ y สาม ตรงนี้เพราะว่าอันนี้คือสาม กับถ้า y ศูนย์ x ก็เป็นสาม ใช่ไหมคะอ่า เพราะฉะนั้นลากเส้นผ่าน อ่า อันนี้คือ x บวก y เท่ากับสาม หรือว่า y เท่ากับสามลบ x ส่วนสีน้ำเงินก็คือ y เท่ากับ สาม ลบ x กำลังสอง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นส่วนไหนที่เราจะเอามาหมุน อ่า ปิดล้อมก็คือส่วนนี้ อาจจะนิดเดียว หมุนรอบแกน x นะคะ หมุนรอบแกน x อ่า เราก็มาตั้งอินทิเกรตกัน ทีนี้ก่อนอื่น ซ้ายสุดของบริเวณทราบไหมว่าคือ x คืออะไร อันนี้รู้ว่าคือศูนย์แน่ๆ ถูกไหม ส่วนขวาสุดของบริเวณอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่า x คืออะไร เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องหา หายังไง มันก็คือเกิดจากจุดตัด อ่า เพราะนั้นเราก็จับเลย หาจุดตัด จับ y กับ y เหมือนกัน จับนะคะ สาม ลบ x เท่ากับ สาม ลบ x กำลังสอง อ่ะ ย้ายทุกอย่างมาฝั่งซ้าย ก็เลยกลายเป็น x กำลังสอง ลบ x สาม ตัดกันใช่ไหม เท่ากับ ศูนย์ ดึง x ออก x ลบหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้นได้ x เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง เพราะฉะนั้นเห็นไหม ตรงนี้ที่เขาตัดก็มี ศูนย์ แล้วตรงนี้ที่ตัดก็คือ x เป็นอะไร อันนี้คือ หนึ่ง อ่า เพราะฉะนั้น v ของเราค่ะ เท่ากับ pi integrate เห็นเลย ซ้ายสุด ศูนย์ มาถึงขวาสุดอะไร หนึ่ง อ่า เพราะฉะนั้น อินทิเกรตจาก ศูนย์ ถึง หนึ่ง เสร็จแล้วเส้นบน กำลังสองตั้งแทนด้วยอะไร สาม ลบ x กำลังสอง ทั้งหมดกำลังสอง ลบด้วยเส้นล่างสีดำก็คือ สาม ลบ x ทั้งหมดกำลังสอง ปิด อินทิเกรตเทียบ x อ่า ทีนี้ อินทิเกรตเองบ้างนะคะ ครูให้คำตอบ ข้อนี้ก็คือตอบ สิบสาม ส่วน สิบห้า พายนะคะ นะ อ่า ก่อน อินทิเกรต อย่าลืมกระจายกำลังสองอันนี้ก่อนนะคะ ใช่ไหม อ่า ซึ่งอันนี้ถ้ากระจายก็จะเป็นอะไร เก้า ลบ สอง หน้าหลังก็คือเป็นอะไร หก x กำลังสอง แล้วก็บวกด้วย x กำลังสี่ ลบนะคะ ข้างหลังอันนี้ก็เป็น เก้า ลบ หก x บวก x กำลังสอง อ่า เราค่อยกระจายลบเข้าไปนะคะอ่า ทีนี้ตัวอย่างถัดมานะคะทีนี้ปิดล้อมนะคะ ปิดล้อมด้วย y เท่ากับลบ x เออ อันนี้ x ศูนย์ y ศูนย์ x หนึ่ง y ลบหนึ่ง อ่ะ x สอง y ลบสอง ใช่ไหม อ่า เพราะฉะนั้นนี่เป็นเส้นตรง และแกน y จาก y เท่ากับศูนย์ถึง y เท่ากับสอง หมุนรอบแกน x นะคะ อ่า เส้นก็คือ y เท่ากับลบ x เส้นนี้ อ่า y เท่ากับลบ x จาก และแกน y อ่า เส้นนี้ แล้วก็แกน y จากอะไรคะ y เท่ากับศูนย์ก็คือแกน x ถึง y เท่ากับสอง อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตรงนี้ y เท่ากับสอง นะคะ เพราะฉะนั้นบริเวณที่จะหมุนก็คือส่วนนี้ หมุนรอบแกน x นะคะ อ่า เหมือนกัน ซ้ายสุดของบริเวณจุดตัดตรงนี้ ไม่ทราบ ใช่ไหม แต่ด้านขวาทราบแล้วว่าก็คือ ศูนย์ อ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ทราบ แต่เรารู้ว่าตรงเนี้ย y เท่ากับสอง รู้เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นจุดตัดกับอันเนี้ย เพราะฉะนั้นจาก y เท่ากับสอง x ก็เท่ากับอะไรเลย ลบสอง นะคะ นี่คือ x เท่ากับลบสอง อ่า ตั้งอินทิเกรตได้แล้ว เพราะฉะนั้น v เท่ากับ pi อย่าลืม pi อินทิเกรตจากไหนคะ ลบสอง มาหาอะไรเอ่ย ศูนย์ อะไรตั้ง ทีนี้เส้นบนของบริเวณเนี่ย เนี่ย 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 คืออะไร สอง คือ y เท่ากับสอง อ่า เพราะนั้นก็กลายเป็น สองกำลังสองตั้ง ลบด้วย เส้นข้างล่าง คืออะไรคะ ลบ x อ่า เพราะนั้นก็คือลบด้วย ลบ x ทั้งหมดกำลังสอง อินทิเกรตเทียบ x นี่ ใช่ไหม หลักก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ สองกำลังสองเป็นสี่ สี่ แล้วก็ลบนะคะ x กำลังสองก็กลายเป็น x กำลังสอง dx อ่า อันนี้อินทิเกรตง่าย ท้ายก็คือตอบ สิบหก ส่วน สาม พาย ลูกบาศก์หน่วย นะคะ อ่า ทีนี้เพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติม ครูอยากให้ลองฝึกก่อน อ่า สำหรับ สอง ข้อนี้นะคะ ข้อนี้ก็คือจะอินทิเกรตให้จบก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องตั้งอินทิเกรตให้ได้นะคะ เส้นกราฟนะคะ รูปครูมีให้แล้วเรียบร้อย แต่แค่เราพิจารณาเองว่าเส้นไหนคือเส้นไหน อ่า นะคะ แล้วเราจะต้องแรงเงาตรงไหนบริเวณไหนเนาะ ที่เราจะเอามาหมุนนะคะ อ่า มีเส้นให้ลองพิจารณาเองนะคะ แล้วลองตั้งอินทิเกรต อ่า โดยที่จะไม่อินทิเกรต หรือจะอินทิเกรตสุดท้ายให้จบเลยก็ได้ ทำให้เสร็จเลยนะคะ อ่า ครูฝากไว้ สอง ข้อนี้นะคะ อ่า ดูนะ